ควรเด้ แม่นบ่ครับ ครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุเดือนละ สามพัน บาท อืมเบิ่งรายละเอียดเบิ่งล่ะเป็นเป็นแนวใดนี่กระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ครับโดยกรมกิจการผู้สูงอายุ เพิ่นเปิดเผยว่าจั่งซี้ครับ อืม การดำเนินการเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้สูงอายุส่วนใหญ่ ครับที่มีความต้องการอยู่กับครอบครัวและก็ชุมชน อืม ภายใต้ระเบียบ ของกรมกิจการผู้สูงอายุว่าโดยการคุ้มครองผู้สูงอายุแบบครอบครัวอุปถัมภ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเพิ่นจะสนับสนุนงบประมาณให้ลูกหลานที่ต้องลาออก ออกจากงาน มาดูแล พ่อแม่ ครับเครือญาติหรือคนในชุมชนที่ดูแล ผู้สูงอายุที่เปราะบางแล้วก็บ่มีไผเบิ่งแยงนะครับเป็นตาสิตนเด้ผู้เฒ่าติดเตียงนี่ครับโอ้ลูกหลานนี่ บางเทื่อเนาะ บ่มีเงินไปจ้างพยาบาลหรือผู้ที่เขาจะมาดู พ่อแม่ก็ต้องลาออกจากงานมาเด้มาเบิ่งนะครับ มาเบิ่งบ่มีไผดูแลเด้ เออที่จะดูแลบ่ได้เขาก็ต้องส่งไปศูนย์นะครับ ไปอยู่ศูนย์ พักพิง ศูนย์พัฒนาการ แล้วก็สวัสดิการสังคม อืม ให้ไปอยู่สันเขาบ่อยากให้พ่อแม่เขาไปอยู่แบบนั้นบางเทื่อเนาะ อยากเบิ่งเองนะครับที่นี่ครอบครัวอุปถัมภ์มันหมายความว่าไงก็หมายความว่า บุคคลหรือครอบครัวที่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีหรือผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วแต่กรณีให้เป็นครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนนะครับ บ่มีไผดูแล หรือมีอยู่แต่ว่าบ่สามารถที่จะเลี้ยงดูได้ ครับการคุ้มครองตามระเบียบนี่ครับผู้สูงอายุต้องยินยอมเป็นหนังสือตามแบบที่อธิบดีกำหนด ครับกรณีผู้สูงอายุบ่สามารถให้ความยินยอมได้นักสังคมสงเคราะห์เป็นผู้รวบรวมข้อเท็จจริงเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการเพื่อขอคุ้มครองดูแล ผู้สูงอายุ อืม แล้วก็ขอได้เพียงคราวละหนึ่งคนโอ้ ครับ หากจะรับหลายกว่านั้นก็ต้องมีเหตุผลมีความจำเป็นจะต้องรับผู้สูงอายุมา ดูแลคุ้มครองหลายกว่าหนึ่งคนก็ต้องมีเหตุผลเป็นพิเศษ สำหรับผู้ที่ ประสงค์จะเป็นผู้ ขอ เป็นผู้ อุปถัมภ์ ครับผู้สูงอายุนี่ ครับก็ต้องมีคุณสมบัติไว้ครับบ่แม่นทุกคนเป็นได้เด้ หนึ่งก็ต้อง อายุหลายกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์ครับ ผู้ที่มีอายุต่ำกว่าครับ ซึ่งมีศักยภาพศักยภาพ กับมีความพร้อมในการดูแลผู้สูงอายุต้องได้รับ อนุญาต จากคณะกรรมการเป็นรายไป เราอยู่หน่อยก็จริงเราต่ำกว่าสิบแปดแต่ว่าโอ้เรามีศักยภาพเรามีโอ้โหฝีมือว่าไงซะ ในการดูแลคนป่วยคน สูงอายุเอออันนี้พิจารณาเป็นกรณีไป แต่ว่าคุณสมบัติแบบทั่วๆไปก็คือสิบแปดปีขึ้นครับ มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง มี อาณาบริเวณอยู่ หม่องเดียวกันกับผู้สูงอายุ ได้รับความยินยอมจากสมาชิกทุกคนในครอบครัวว่ามีความพร้อมในการคุ้มครองผู้สูงอายุ ต้องอยู่ใกล้กันนะบอกง่ายๆซะอยู่คนละทีมันยากทีละ ผู้หนึ่งอยู่ ธานีผู้หนึ่งอยู่พุ่น ยโสพุ่น ธานีก็ตั้งอยู่บนนี่เนาะสำนักประจำบ้านเขตสองผู้หนึ่งอยู่ยโสมันโอ้ยตัวที่ไปจิมาต้องอยู่ใน ครับอาณาบริเวณเดียวกันอืม ต้องบ่เป็นผู้ที่ต้องหาว่ากระทำความผิดอาญาอยู่ในการสอบสวนของพนักงานสอบสวนหรืออยู่ในการพิจารณาของศาล ครับ เออบ่ได้ครับอันนี้บ่ได้ประวัติบ่ดีบอกง่ายซะ ครับ การขอเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ต้องยื่นความประสงค์ตามแบบที่อธิบดีกำหนด ครับถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปกรมกิจการผู้สูงอายุ ครับ อืม ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ไปสำนักงาน พัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์แต่ละจังหวัดจังหวัดอุบลก็ไปที่ละครับศาลากลางเฮานี่ ยโสศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ก็ไปแต่ละหม่องที่เขาตั้งอยู่ ครับสำนักงานพัฒนาสังคมพมจ.ว่าง่ายๆซะชื่อเล่นนะพมจ.หรือไปศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการ สังคมผู้สูงอายุที่อยู่ในจังหวัดก็ได้ ครับ เพิ่นย้ำนะครับเพิ่นบอกว่ากรมกิจการผู้สูงอายุให้ความช่วยเหลือคุ้มครองผู้สูงอายุ อืม แก่ครอบครัวอุปถัมภ์ แม่มาแล้วครับครอบครัวละ สองพัน บาทต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อเดือนเว้นแต่มีเหตุจำเป็นและก็เหมาะสมอาจจะพิจารณาเพิ่มเติมขึ้นครอบครัวละบ่เกิน สามพัน บาท ต่อผู้สูงอายุหนึ่งคนต่อหนึ่งเดือนนะครับเดือนละ สามพัน บอกง่ายๆซะเต็มที่ แต่ว่าก็ต้องเบิ่งนำความเหมาะสมนะครับก็จะเบิ่งความเหมาะสมอ้าวอันนี้ก็คือเรื่องที่ ดูแลผู้สูงอายุ ครับ แต่เฮาเป็นเด็กน้อยผู้สูงอายุตอนนั้นเพิ่นก็ยังบ่สูงอายุหรอก ครับเพิ่นก็ดูแลเฮาพ่อแม่เฮาหรือปู่ย่าตาทวดมันก็เบิ่งเฮาครับ อืม เพราะว่านี่เพิ่นเฒ่าแก่มาเฮาก็มีหน้าที่เด้เนาะ อันนี้เป็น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 เวียกที่ท่านสมัครใจ